สวัสดีนะคะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ เอาหมอนมาตากก่อนนะคะ เดี๋ยวมากินทุเรียนให้ดู ลมพัดห่วยๆค่ะ ลมพัด ลมหนาว มาแล้วค่ะ ไหว้สวยๆก่อน มานั่งกินทุเรียนให้ดูค่ะ หลังเลิกงานนะคะ เมื่อกี้ สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ เห็นหัวไทยรัฐไหมเนี่ย โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ไม่เห็นผลไม้ไทยรัฐ โอ้ย ต้องนั่งไกลขนาดไหน เอาหมอนไปตากเมื่อกี้ค่ะ กินข้าวกับอัน ข้าวเหนียวกับเนื้อย่างค่ะ ไทยรัฐเลิกงานมาแล้วนะคะ ก็ แดดก็ซักหมอนผิดวันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร โอเค ให้ลมพัดอยู่ค่ะตอนนี้ เราก็เลยว่าเออ เหลือทุเรียนหน่อยนึง แล้วก็ผลไม้หน่อยนึง แล้วไอ้นี่คนแก่ให้ไทยรัฐมา เป็นผลไม้บ้านเขานะคะ กินไปหน่อยนึงแล้ว นี่ค่ะ วันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไทยรัฐซื้อมา มันเหลือ อันนี้นะคนแก่ให้มา มันเรียกหมากอะไรเนี่ยไม่รู้ เอามาโชว์อีก บ้านเขาปลูกอะค่ะ ล้างไปทำความสะอาดมานะคะ นางสาวไทยรัฐก็ได้นี่มา ล้างแล้วนะคะเนี่ย ก็เลยบอกว่าเออ อากาศมันก็ไม่ได้ดีจนต้องออกมานั่งนะ แต่ไทยรัฐอาบน้ำสระผมเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวกับข้าวเหนียวกับเนื้อทอดอะค่ะ จะเบิ่งบ่ค่ะ ยังพันเหมิดดอก ข้าวเหนียวมาโซก จะไม่คุยกินนะ เนี่ยค่ะ ถ้ากินข้าวกับอันนี้ค่ะ แล้วก็อันแจ่วปลาแดก เดี๋ยว แจ่วปลาแดกอัน ถ้าเราปิดไว้แล้วล่ะ กินมาเมื่อกี้นี้ กินข้าวเหนียวกับแจ่วปลาแดกแบบนี้ค่ะ สุกนะคะ แต่เราทำเองแบบรีบด่วนเลยกลับมาถึงบ้าน ก็เลยเออ มานั่งกินผลไม้หลังอาหารให้ทุกคนดูดีกว่า แดดก็ไม่มี ใส่แว่นตา <laughs> เอาตามสบาย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งกินให้ดู นั่งกินเพื่อไม่กันเสียเวลา เอา รถไอติมมาค่ะ รถไอติม รถไอติมอีหลีเลยค่ะ โอ้ย เห็นไหมคะ รถไอติม <laughs> มา อากาศหนาว รถไอติมก็มา อ๋อ โอเค จะมานั่งกินอันนี่ให้ดู เนี่ย โอ้ย ไม่เห็น จะมันยากเท่าไหร่นี่ก็ได้ อยากโซไปหมด กินไปหน่อยหนึ่งแล้วค่ะเมื่อกี้ พูดถึงไหนเราพูดถึงว่าคนแก่ที่ไปทำความสะอาดเนี่ยค่ะ เขาให้หมากอันนี้มา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูกินทุเรียนก่อนเนาะ กินให้หมด เหลือไม่เยอะแล้ว ว่ากะว่าจะมานั่งกินทุเรียน ไม่กินข้าวเยอะ กินข้าวเหนียวไปปั้นหนึ่งเดี๋ยวรอบดึกนู่นแหละอีกนะไทยรัฐอ่ะ มานั่งกินทุเรียนอันน้อยนิดเนาะ กินข้าวไทยรัฐไม่ได้กินโชว์ค่ะแต่ว่าทุเรียนเนี่ย จะกินโชว์อยู่ค่ะ หรือผลไม้อะไรเนาะ กินนี่ให้หมดก่อนเนาะ หนาวอยู่ค่ะลมเย็นๆแต่ไม่ถึงกับหนาวมากถ้าเราใส่เสื้อขนาดนี้ก็โอเค พนักงานความสะอาดเลิกทำงานแล้ว วันนี้ก็มาเก็บบ้านได้หน่อยหนึ่งดูเหนื่อยก่อน ก็เลยไม่ได้เก็บมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ชีวิตสาวไทยรัฐต่างแดน ชีวิตไทยรัฐ เห็นไหม กินอันต่อไปก่อนเนาะกินทุเรียนนี่แหละโชว์แต่นี่ก็จะชิมโชว์อยู่หน่อยนึง ผู้บ่าวไปใส่ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวบ่ค่อยมา จะให้ผู้บ่าวมาชิมอันนี้ให้ดู ให้เราจะชิมทุเรียนให้ดูจะกินทุเรียนให้ดูกะ ตั้งใจมากินทุเรียนโชว์เลยนี่ค่ะ รถไอติมก็ผ่านมาพอดีเห็นไหมบ้านเราสะดวกสบายของกินง่าย ที่ไทยรัฐอยู่อ่ะ ก็ไม่ได้อยู่ในเมืองของเมืองหลวงนะคะแต่ของกินมันก็สะดวกสบายอยู่ใกล้ๆสมัยก่อนเนี่ยไทยรัฐอะไม่มีร้าน มีร้านกับของไทยอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่น้องคนไทยเป็นคนขายนะ ไม่ได้เป็นน้องคนไทยเป็นคนเป็นเจ้าของพูดผิดไหมเนี่ยแต่ตอนนั้นน่ะมันตอนที่รัฐใหม่ๆมีร้านแขก แฟนก็จะพาไปซื้ออาทิตย์ละครั้ง พอผักเข้ามาวันไหนนี่แหละจำไม่ได้ตอนนั้น มัน ผักเขาจะมาวัน อะไรนี่แหละ แฟนก็พาไปซื้อมันสะดวกค่ะที่รัฐอยู่ ถ้าไปทำงานก็ใช้เวลา ไม่นานเอา กองผมไทยรัฐ ใช้เวลาไม่นานไปทำงานนะคะ ใกล้อะ เล่าให้ฟังนะคะ ซื้อของก็สะดวก แซ่บแซ่บทุเรียน ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย ถ้าชอบมันแช่เย็นเนาะ มันถึงจะอร่อย มากินทุเรียนโชว์แล้วคุยเรื่องนิดๆหน่อยๆให้ฟัง เรื่องตัวเองล่ะเพิ่งเลิกงานมาค่ะ อาบน้ำกินข้าวเสร็จ ก็ว่าโอ๊ยมีทุเรียนหน่อยนึงจะมากินโชว์ทุกคนดีกว่า หมดไปแล้วเห็นไหมคะกี่นาทีละ ออกขากรถให้ละ ต้นไม้มันจะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ปิดไปก่อนดีไหมคะไออัดใหม่